สวัสดีค่ะ Gun Grand Family ค่ะ
วันนี้พวกเรามาเที่ยวที่เขาใหญ่โบนันซ่ากัน
ไปกันเลย
การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคนใช้ Google Map เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นที่จอดรถค่ะทุกคน น้องแฝดมาที่นี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะคะ ผู้ใหญ่ 150 เด็ก 80 ค่ะ ตอนนี้เราก็จ่ายในราคาผู้ใหญ่ 3 คนแล้วก็เด็ก 1 คนนะคะ ซื้อตั๋ว 4 ใบนะคะ ก็จะได้คูปองทั้งหมด 4 ใบเช่นกันนะคะ เราก็เอาคูปองนี้ไปแลกอาหาร เดี๋ยวเราไปแลกอาหารสัตว์กันค่ะทุกคน จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปสวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์โบนันซ่านะคะ เป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ 100 กว่าไร่ ให้เราเดินชมสัตว์น้อยใหญ่ แล้วก็ให้อาหารได้อย่างใกล้ชิด โดยเราจะเดินเป็นวงกลมรอบภูเขาลูกเล็กๆนะคะ ระยะทางประมาณ 700 เมตรค่ะ ก็จะมีสัตว์น่ารักน่ารัก แล้วก็สัตว์แปลกๆกว่า 50 ชนิดค่ะทุกคน ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังต่อคิวนะคะ เอาคูปองไปแลกอาหารสัตว์ค่ะทุกคน จุดนี้จะเป็นจุดเดียวนะคะ ที่จะนำคูปองมาแลกอาหารสัตว์ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นจุดจำหน่ายอาหารสัตว์นะคะทุกคน ขอดูอาหารหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแครอทนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าแครอทให้สัตว์ทุกชนิดค่ะทุกคน ส่วนเมล็ดทานตะวันนี้ให้เฉพาะนกนะคะ เราเดินตรงมาก็จะเจอม้าแคระเลยนะคะ ก็ให้แครอทม้าแคระก่อนเพื่อนเลยค่ะทุกคน
ไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไป ไป ไปสิ
เดินตรงมาขวามือนะคะ ผ่านร้านถ่ายรูปก็จะเจอกวางน้องก็ให้อาหารกวางต่อค่ะทุกคน ถัดมาก็เป็นหมูแคระนะคะ เป็นหมูสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดจากการทดลองแล้วก็วิจัยทางการแพทย์ค่ะ สีชมพูน่ารักมากเลยค่ะทุกคน เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกรงสัตว์หลายชนิดมากเลยค่ะ น้องแฝดมาทีไรก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ น้องชี้ให้ดูลิงนะคะ วันนี้คนก็มาเยอะมากค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ได้แออัดอะไรนะคะ อากาศกำลังดีมากเลย เพราะว่าเรามาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ค่ะทุกคน
พระก็จะมีควาย หนวดพระ หนวดพระหนวดพระ
บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เลี้ยงลูกสิงโตนะคะ หลายตัวเลยค่ะทุกคน เขาก็ให้เข้าไปป้อนนมสิงโตได้นะคะ ถามน้องแฝดแล้วน้องแฝดไม่กล้าเข้าไปนะคะ เขาให้ถ่ายรูปได้ด้วย น้องกลัวสิงโตค่ะทุกคน จุดนี้ก็เป็นโดมนกนะคะ ให้เราเข้าไปให้อาหารนกได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวลองเข้าไปนะคะ ทุกครั้งที่มานะคะ นกก็จะมาบินกินอาหารที่ฝ่ามือเราเลยนะคะ แต่คราวนี้ไม่มีค่ะทุกคน น่าจะอิ่มค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน จุดหมายของเราคือยีราฟนะคะ ตอนนี้ก็เจอนกหลายกรงมากเลยค่ะ น้องแฝดก็เดินดูเรื่อยๆนะคะ ถึงแล้วนะคะ จุดที่ให้อาหารยีราฟค่ะทุกคน น้องแฝดชอบให้อาหารยีราฟแล้วก็ให้อาหารกระต่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องกำลังเดินตามมานะคะ
น้องหนูอยากกินไหมอันนี้
จริงๆแล้วมีสัตว์หลายชนิดมากเลยนะคะ น้องแฝดก็เลือกดูเฉพาะที่สนใจนะคะทุกคน
พี่เร็วๆ เร็วๆเร็วให้หน่อยเร็วๆพี่เร็วๆ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เอาอีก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 พ่อ พ่อเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เร็วๆกำลังจับภาพอยู่เร็วๆเร็วๆกำลังจับภาพอยู่สวยมากเลยลูก น้องกันอย่าแกล้ง
ไม่ได้ให้กับแรปปิด
ตอนนี้มือน้องแฝดโดนน้ำลายยีราฟนะคะ น้องก็เลยไปล้างมือค่ะทุกคน ที่นี่มีจุดล้างมือหลายที่เลยค่ะทุกคน หาง่ายมากเลยค่ะ นกก็หลายสายพันธุ์มากเลยค่ะทุกคน เขาก็มีป้ายให้เราอ่านทุกจุดนะคะ ตอนนี้เรามาถึงคอกกระต่ายแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีจุดจำหน่ายอาหารกระต่ายนะคะ ถุงละ 50 บาทค่ะ คุณแม่ก็ซื้อให้น้องแล้วก็คุณแม่รวมทั้งหมด 3 ถุงนะคะทุกคน กระต่ายที่สวนสัตว์โบนันซ่านะคะ เชื่องมากเลยค่ะทุกคน น่ารักมาก น้องแฝดอยู่นานมากแล้วนะคะทุกคน ตรงบริเวณนี้
นี่ตรงนี้ จะกินหมดไป โอ้ยน้อง ตกใจ มันกินตรงเท้า อาเลียเลยอาเลียเลย จักจีไหนจักจีไหน จักจี
โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักนะ
น้องมีกระต่ายน้อง
คะน้องว่าอะไรคะลูก
น้องไม่มีกระต่าย
ค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว โอ้ยกินเลย
อุ้ยเอาไปหมดเลย
แม่ก็ยังคืนดี มีเงินหนอก็
น้องแกนให้หมดเลยเหรอคะลูก
ขอจับหน่อยนะ
ต้องจับที่หูมันไม่ใช่เหรอลูก
โอ้ยเหยียบเท้าข่อย มันกินตรงเท้าอีก
ชี้มันกันมันน่าลำบาก
ขอบตามันดำ โอเคค่ะ อุ้ยสัมผัสใกล้ชิดมากเลย
And it's a boy so ready gone ถูกไว้กับอะไรก่อน กลิ่นเหม็นมาก
เขาเป็นอะไรครับพ่อเนี่ยแพะเหรอ โอ้ยมีเขาด้วย แต่เอ๋
เด็กมี อุ้ยตอนนั้นอ่ะ มาดู
โอ้ยไม่มีอะไรให้กินเนาะ น่ารักมากเลย
จุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายของสวนสัตว์โบนันซ่านะคะ ก็คือนกแก้วมาคอค่ะทุกคน น่ารักมากเลยเชื่องด้วยนะคะ แต่บางตัวนี้ก็คือ จิกนิ้วเลยนะคะ แต่ก็ไม่เจ็บค่ะทุกคน น่ารักมากเลยไม่ต้องกลัวนะคะ
ตัวนี้เขาน้องแกนเอามาให้ตัวนี้เร็วลูกอู้น่ารักมากเลยหิวน่าดูเลย โอ้ยน้องหิว โอ้ยน่ารักมากเลยเร็วๆพ่อตัวนี้ก็อยากกินพ่อเร็วๆแกนเอาให้ตัวนี้ด้วยลูกเร็วๆ
มันอิ่มแล้วหรือเปล่ากันให้ตัวนี้เถอะสงสารมัน
เร็วๆเอาให้หน่อย โอ้ย น้องหิวมากเลย พอน้องแกนให้อีกตัวหนึ่งเลยลูก น้องแกนเอามาเยอะๆเร็วๆน้องหิว น้องเขาหิว อุ้ยน่ารักจังเลย
กลับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะไปเอากรอบรูปกรอบละ160 บาทนะคะ ขอบคุณที่สละเวลาชมคลิปนะคะ